สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันทุกๆคนนะคะ มาม่าต้อยพาคาร่าเที่ยวงานหน้าอำเภอ EP หนึ่ง นะคะ หนาวมากค่ะ อากาศนะคะ อุณหภูมิ หนึ่ง องศาคาร่าหนาวมากๆเลยตอนนี้นะคะคาร่าบอกว่าหนาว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 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามาม่าต้อยกับคาร่านะคะ จะเล่นอะไรกันบ้างนะคะ นี่นะคะใครก็ตามนะคะที่จะเข้าไปในงานจะต้องมี การได้รับการฉีดวัคซีนหรือว่าการตรวจโรคนะคะ เพราะว่าถ้าตรวจเรียบร้อยแล้ว หรือว่าได้รับวัคซีนแล้วโดยการยืนยันมีสมุดนะคะเขาก็จะใส่ เชือกเนาะผูกเชือกเป็นสีที่ข้อมือให้นะคะ คาร่าก็จะเหมาเนาะแต่ละเกมเนี่ยเกมละสองครั้งเนาะค่ะเกมละสองรอบนั่นเองนะคะคาร่าก็จะเหมานะคะชอบอะไรก็จะเล่นอันนั้นนะคะมาม่าต้อยไม่สามารถเปิดเสียงได้นะคะเพราะว่าเสียงเพลงนะคะดังมากๆนะคะกลัวว่าจะติดลิขสิทธิ์นั่นเองนะคะเดี๋ยวตามไปเล่นกับคาร่าเลยนะคะนะคะคาร่ามีความสุขมากๆนะคะความสุขที่ได้เล่นตามประสาเด็กๆของเขานั่นเองนะคะ คาร่าก็จะเล่นมาม่าต้อยก็จะถ่ายคลิปถ่ายรูปนะคะเพราะว่า วันเสาร์คือวันของคาร่ามาม่าต้อยก็เลยว่าเออวันนี้พาลูกเที่ยวเนาะนะคะงานเทศกาลก่อนนะคะหน้าอำเภอนะคะใกล้ๆที่ทำงานหมามาต้อยนะคะหมามาต้อยอยากพาคาร่ามาหลายวันแล้วนะคะอยากให้คาร่ามีความสุขนะคะมีรอยยิ้มแต่ว่านะคะอากาศมันหนาวมากๆนั่นเองนะคะคาร่าก็เล่นไปนะคะอ่า อย่างละสองรอบมีงานเยอะนะคะแต่ว่าเล่นไม่หมดนะคะเล่นไม่หมดเพราะว่าอ่า เขาเรียกว่าอะไรหนาวจัดนะนะคะคาร่าหนาวมากๆนะคะอ่าทีนี้นะคะหมามาต้อยก็ขออ่าเปิดดนตรีเนาะนะคะใส่ดนตรีไปละกันนะคะตอนนี้คาร่าเริ่มแล้วนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ณตรงนี้ก็เป็นรอบที่สองแล้วนะคะ รอบหนึ่งก็ประมาณสามยูโรเนาะนะคะสองรอบไม่แพงนะคะสองรอบนะคะคาร่ามีความสุขคาร่ามีรอยยิ้มคาร่าบอกว่าอีกรอบหนึ่งไหมหมามาต้อยบอกว่าเดี๋ยวเราไปเล่นเกมอย่างอื่นต่อเนาะนะคะขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่มาชมนะคะพาคาร่านะคะเที่ยวงานหน้าอำเภอ อี พี หนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันและหมามาต้อยด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวไปต่อเกมต่อไปเลยนะคะ